ซุซะโนะโอะเป็นเทพเจ้าที่มีความสำคัญในตำนานชินโตของญี่ปุ่น เขาเป็นบุตรของเทพเจ้าอิซานางิ และเป็นน้องชายของอามาเทระสึ เทพีแห่งดวงอาทิตย์ และซึกิยามิ เทพแห่งดวงจันทร์ ซุซะโนะโอะมีบุคลิกที่ซับซ้อนและไม่สงบ ทำให้เขามักมีปัญหากับเทพเจ้าอื่นๆ สวัสดีครับ พบกับผม MaYu Studio วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวตำนานของซุซะโนะโอะ เทพเจ้าแห่งลมพายุ ต้นกำเนิดและบุคลิกของซุซะโนะโอะนั้นเกิดขึ้นเมื่อเทพเจ้าอิซานางิได้ล้างหน้าเพื่อล้างความสกปรกหลังจากที่กลับมาจากยมโลก ซึ่งเป็นดินแดนแห่งความตาย เมื่อเขาล้างจมูก ซุซะโนะโอะก็เกิดขึ้น ซุซะโนะโอะได้รับมอบหมายให้ปกครองทะเลและพายุ แต่เขากลับแสดงความไม่พอใจในหน้าที่ของตน และมักก่อความวุ่นวายให้กับสวรรค์ หนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของซุซะโนะโอะคือการขัดแย้งกับพี่สาวของตนเอง คืออามาเทระสึ เทพีแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งครั้งหนึ่งซุซะโนะโอะได้สร้างความวุ่นวายในสวรรค์จนทำให้อามาเทระสึต้องหลบเข้าไปในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ทำให้โลกถูกปกคลุมไปด้วยความมืด เทพเจ้าอื่นๆต้องร่วมมือกันหาวิธีดึงดูดให้อามาเทระสึออกมาจากถ้ำ โดยจัดงานฉลองและใช้กระจกส่องให้เห็นภาพของเธอในถ้ำจนเธอออกมาดู เนื่องจากการกระทำที่ไม่เหมาะสมนี้ ซุซะโนะโอะได้ถูกเนรเทศจากสวรรค์ เขาเดินทางมายังดินแดนแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าอุซุโมะ ซึ่งเป็นที่ที่เขาพบกับครอบครัวที่กำลังโศกเศร้า เพราะลูกสาวคนสุดท้ายของพวกเขากำลังจะถูกงูยักษ์ยามาตะโนโอโรจิจับกิน ซึ่งได้กลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่มีชื่อเสียงที่สุดของซุซะโนะโอะ คือการต่อสู้กับงูยักษ์ยามาตะโนโอโรจิ ซึ่งเป็นงูยักษ์ที่มีแปดหัวและแปดหาง ที่ครอบครองดินแดนและกินสาวบริสุทธิ์ของหมู่บ้านทุกปี ซุซะโนะโอะนั้นได้เสนอความช่วยเหลือ โดยวางแผนที่จะวางกับดักให้กับยามาตะโนโอโรจิ เขาเตรียมสุราที่มีรสเข้มข้นและวางไว้ในถังใหญ่แปดถัง เมื่อยามาตะโนโอโรจิมาถึง มันได้ดื่มสุราและเมา ซุซะโนะโอะจึงใช้โอกาสนี้ตัดหัวของงูยักษ์ทีละหัวจนสำเร็จ ซึ่งภายในหางของยามาตะโนโอโรจินี้ ซุซะโนะโอะได้พบกับดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าคุซานางิ ดาบนี้มีพลังอำนาจมาก ซุซะโนะโอะนำดาบนี้ไปมอบให้แก่อามาเทระสึเพื่อเป็นการขอโทษเธอและฟื้นฟูความสัมพันธ์กับพี่สาวของเขา ต่อมาดาบคุซานางิได้กลายเป็นหนึ่งในสามสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของญี่ปุ่นที่ใช้ในพิธีกรรมราชภิเษกของจักรพรรดิญี่ปุ่น ซุซะโนะโอะเป็นเทพเจ้าที่มีทั้งด้านดีและด้านร้าย บางครั้งเขาทำให้เกิดพายุและภัยพิบัติ และเป็นผู้ปกป้องมนุษย์ในบางคราวเช่นกัน ตำนานของเขามักเน้นถึงความสมดุลของธรรมชาติ และการเชื่อมโยงระหว่างเทพเจ้ากับมนุษย์ เรื่องราวของซุซะโนะโอะสะท้อนให้เห็นถึงพลังและความสามารถในการควบคุมธรรมชาติ รวมถึงการให้ความช่วยเหลือและการขอโทษเมื่อทำผิดพลาด ซุซะโนะโอะเป็นเทพเจ้าที่มีบทบาทสำคัญในตำนานและวัฒนธรรมญี่ปุ่น แม้ว่าเขาจะมีนิสัยที่ไม่สงบและสร้างความวุ่นวาย แต่เขาก็เป็นผู้ที่มีความสามารถทำความดีและปกป้องผู้คนได้ เรื่องราวของเขาถูกเล่าขานมาตลอด และยังคงมีความสำคัญในวัฒนธรรมญี่ปุ่นจนถึงปัจจุบัน นี้ก็เป็นเรื่องราวตำนานของซุซะโนะโอะเทพแห่งลมพายุ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ